นี่ไม่ใช่ของเล่นนะถึงจะอยู่ในระดับ toy grade หมายถึงเรื่องของราคา ยังเป็นราคาแบบของเล่นอยู่ แต่ skill การบังคับไม่ใช่ของเล่น ถ้าไม่รู้ไม่เคยมีพื้นฐานมาก่อนแล้วอยู่ๆเนี่ยวางอยู่ในบ้านแล้วกด ปุ่มนี่นะ เนี่ย take off ขึ้นมาเนี่ยรับรองพุ่งเข้าหน้าแน่นอน ตกใจแน่นอน เพราะว่าเวลาขึ้นจะขึ้นค่อนข้างเร็ว นะ landing ก็เหมือนกัน ลองเทียบขนาดกับ Nintendo Switch OLED จะเห็นว่าความยาวเนี่ยจากหัวปลายสุดนี่นะถึงหางเนี่ยเท่ากันนะพอๆกันเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรีโมทของมัน นะ เรื่องของ detail เนี่ย ถือว่าสุดยอดจริงๆนะสำหรับฮอที่ราคา 2,000 กว่าที่พร้อมบินอย่างนี้ ขาดแค่แบตเตอรี่ AA 4 ก้อนที่ใส่ที่รีโมทอันนี้เท่านั้น คือมันให้ detail ที่ทำไม่ได้นะเมื่อ ถ้าเป็นเมื่อหลายปีก่อนไม่มีทางทำได้ในราคานี้เด็ดขาดเลย นะ ถึงแม้ว่ามอเตอร์หัวและหางเนี่ยจะเป็น มอเตอร์ brush นะหรือว่าแปรงถ่าน ซึ่งแน่นอนว่ามันจะไม่ทนเท่ากับ brushless แต่มันก็ คุ้มค่าเนี่ยเมื่อเทียบกับลักษณะของ detail นะเห็นไหม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ย ถอดเข้าถอดออกได้ง่าย แล้วก็ไม่ต้องมาเสียบปลั๊กให้เสียเวลา คือกดปุ๊บ คลิกเข้าไปก็เข้าเลย แล้วก็พอกดปุ่มหนึ่งเนี่ย มันจะบอกว่ามีแบตเตอรี่เนี่ย กี่ขีด ซึ่งถ้าเต็มมันจะ4ขีด อันนี้มัน1ขีดเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยได้บินไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จากการชาร์จโดยใช้ที่ชาร์จของโทรศัพท์มือถือ แบบ slow charge ทั่วไปเนี่ย20 นาทีเนี่ยได้ประมาณ3ขีด เพราะฉะนั้นถ้าเต็ม4ขีดก็คงใช้เวลานานกว่านั้นนะ feeling ก็แน่นอนว่าหยาบ นะหยาบแน่นอน เพราะว่าราคานี้จะหวังให้มันแบบตัว gimbal ลื่น smooth นี่เท่ากับรีโมทอันเป็นหมื่นเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ตรงนี้คือปุ่ม landing หรือว่า take off ถ้าสมมติว่าวางเฉยกดปุ่มเนี้ยปุ่มเดียว มันจะบินขึ้นมาเลย แล้วถ้าสมมติว่าบินอยู่กดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะ landing แล้วก็ตรงนี้คือ speed ซึ่งลองปรับดูแล้วมี 3 ระดับ ก็ไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเท่าไหร่นะ stick มันจะเป็นเหมือนโดรนก็คือเวลาเราดึงมาเนี่ย มันเด้งคืน center มันอยู่ตรงกลาง ไอ้นี่เวลาจะเร่งคันเร่งเนี่ยจะต้องยก stick ด้านนี้กับไอ้ stick อีกด้านหนึ่งเนี่ยไปคนละทิศอย่างนี้นะเหมือนโดรนเลย แล้วก็ปล่อยเสร็จปุ๊บใบพัดมันหมุนไปหมุนหมุนแล้วก็ค่อยๆโยกขึ้น Detail รายละเอียด ของ BO-105 ราคาพร้อมบิน 2,800 บาท ผมถือว่า ไม่ธรรมดา และก็ไม่สามารถที่จะหาซื้อได้ ในราคานี้ถ้าย้อนไป 3-4 ปีก่อน แต่ทุกวันนี้เนี่ยมันถูกลงมาก แต่สิ่งที่มันไม่เคยเปลี่ยนแปลงก็คือว่า ยังคง มีสภาพการบินที่ ค่อนข้างจะ ไม่เป็นไปตามนิ้ว เพราะมันเป็น 4 Channel แบบ Fixed Pitch หมายความว่า Pitch ก็คือใบตรงด้านนี้มันจะไม่มีการเปิด เปลี่ยนองศาต่างๆนะแต่การจะไปด้านหน้าหรือด้านหลังเนี่ย ใช้น้ำหนักถ่วงไป เพราะฉะนั้นเวลาบินเร็วๆแล้วก็เบรกเนี่ยมันก็จะเกิดอาการอย่างนี้ บุบบบบุบบบ wobble มันไม่ใช่ว่าเอียดสนิททันที จะไปเทียบกับ 6 Channel ทั่วไปไม่ได้ แล้วก็ไม่เหมาะกับการบินในที่ที่มีลม แม้กระทั่งลมนิดเดียวก็ไม่ค่อยสู้ลมเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ถ้าเป็น 4 Channel เนี่ยก็ขอให้รู้ไว้เลยว่ามันเป็นอย่างนั้น ถ้าในอนาคตมีคน modify ให้เอาไปใส่ใน 6 Channel อย่างพวก OMP M1 อะไรได้เนี่ย ก็จะถือว่า ดีมากนะ มันจะได้บินแบบติดมือ นะครับตีลังกาหงายท้องบินแบบ 3D ได้นะ นี่คือการเทียบขนาด ของ 3 ลำเนี่ยนะ BO-105 คือลำนี้ ก็จะใหญ่กว่า ไอตัว Airwolf 150 แล้วก็เทียบกับลำนี้ ลำนี้นี่ก็จะใหญ่หน่อย เป็น MD 500 ทั้งหมดนี้เป็น Fixed Pitch 4 Channel การบินเนี่ยจะมีจุดอ่อนเหมือนกันก็คือ ไม่สู้ลม แม้ว่าจะเป็นลำใหญ่อย่างลำนี้ก็ตาม เกิด pendulum effect ได้ง่าย หมายความว่าเวลา เร่งไปข้างหน้าแล้วเบรกเนี่ย มันก็จะมีการ เด้งกลับ นะเหมือนลูกตุ้ม เพราะฉะนั้นการเบรก หรือการไปเร็วๆแล้วหยุดเนี่ยมันจะไม่สนิท มันจะไม่เหมือน 6 Channel